อ่ะ หน้าต่อไปฟีเจอร์ที่เขียนว่า
ดูดู
ToDo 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 คืออะไรก่อน
ดูดู
ToDo คืออะไรก่อน ในลองดูในของ Office มีไหมมีไหม ToDo ถามก่อน ในของบริษัทอะลองดูมันมีไหม ToDo
หมายถึงเมลตัว
ใช่ใช่ใช่มันแยกอย่างนี้ สมมติว่าเข้าไปในนี้ถ้ามันไม่โชว์ก็คือคลิกตรงนี้แล้วไปที่
หนึ่ง item
ToDo มันจะแยกเป็นสองส่วนก็คือ ToDo งานที่เราต้องทำอยู่แล้วละเอาง่ายๆ แต่ผมขอโหลดก่อน มันจะง่ายถ้าเราไป ถ้าเราเอาใช้ ToDo ให้เป็นประโยชน์ เราสามารถมาเป็นงานเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเตือนตัวเราด้วย อ่า ของเอิร์ธเป็นอย่างนี้ป่ะ เอ้ยเป็นอย่างนี้ป่ะ
แป๊บหนึ่งครับ ผมสลับ account กัน
ใช่ใช่ใช่
มี account ก็หายไป test อะไรศูนย์หนึ่ง แอด ไอไลท์ใช่ไหมไอไลท์
ไอ ที
ไอที
dot info dot info อ่ะโอเค ไป อืมได้ยัง
ได้นะครับ
โอเค ใน ToDo เนี่ย มันจะแบ่งเป็นสองส่วน ก็คืออะไรจ้ะส่วนของเมนู อ่ะ ไม่เป็นไร ส่วนเมนู แล้วก็ส่วนของ task ก็คืองาน เมนูก็คือเมนูต่างๆ task ก็คืองานที่เราต้องทำ อย่างที่บอกการ ToDo เนี่ย มันจะเป็นเหมือน เป็นจะทำเป็น assign งานก็ได้ จะทำว่าวันนี้เราต้องทำอะไรก็ได้ หรือว่าเราจะทำเป็นทุกๆวันที่ สามสิบ เราต้องทำ report อะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม การสร้างง่ายๆ อ่ะ เอาให้ดูก่อน Mayday Mayday มีอะไรบ้าง วันนี้ต้องทำให้มีงาน
อืม
โอเค จบ อ่ะ Important คืองานที่สำคัญ แล้วแต่ something plan ก็คือการวางแผน อ่ะ แล้วก็ type test อ่ะ แล้วก็ใส่ไป เนี่ยให้ไง test อ่ะ แล้วก็ due date ก็คือ เอ่อ
ครบกำหนด
งานเนี่ย อ่ะ ต้องเสร็จภายในวันไหน
อืม
ใส่ไปเลย เนี่ย ใส่ไปใน due date ไปไหน อ่ะ due date ใส่ไป
อืมประกาศไป
วันไหน next week อ่ะ แล้วก็ให้มันอะไร ให้มันเตือนไหม
มันเตือน
เออ เตือนก่อนล่วงหน้าหรือว่าเตือนอะไรก็ว่าไป กดไป และให้มันอยู่ใน category ไหน และก็ให้มัน add ไฟล์อะไรบ้าง ในงานที่เราต้องทำ
อืม
add ไฟล์ได้ จบได้หมด add ไฟล์ได้เลย โลโก้อะไรก็ได้อะ มันก็จะเป็นไฟล์ตรงเนี้ย และสามารถเขียน detail ได้ด้วย เฮ้ย งานนี้ต้องส่วนสำคัญนะ อะไรก็ว่าไปเนี่ย เนี่ย ง่ายๆ เสร็จละ ให้รู้ เนี่ย อ่ะ โอเค ต่อ แล้วก็ไปติ๊กที่อื่นก็ได้ อ่ะ มันก็จะ อ่ะ มันก็จะเป็น เนี่ย งานที่เราต้องทำ แต่ว่าเลื่อนลงมา อ่ะ ก็น่าจะปิดตรงนี้ก็คือหยุดตรงนี้ มันก็เป็น ส่วน เราก็สามารถใส่ได้เนี่ย แล้วอันนี้คือ task ของเรา อันนี้คือที่เรา plan ไว้ ส่วน ส่วนไอ้ตัวเนี้ย คือถ้าเราได้ assign จากใคร assign จากใคร เช่น อ่ะ สมมติว่าเราปิดตรงนี้นะ มันมีคำว่า assign ไหมวะ ขอดูก่อน assign ไม่มี
มอบหมาย
อันนี้คือ repeat นี่นะ ขอดูก่อน อันนี้ print option แต่ยังไม่ได้เปิดตัวนี้ โอเค อ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้คือใส่ task เฉยๆ ใส่ task ใส่ planner ถามว่ามันดูตรงไหนได้ อันนี้ก็จบแล้วนะ ก็ไปตรงนี้ ไปที่หน้า inbox เหมือนเดิม สมมุติว่า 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 อ่ะ สมมติว่าเราไปตรงนี้ เนี่ย ToDo ToDo คือ task ที่เราสร้างเมื่อสักครู่ มีสองอย่าง calendar คือ meeting ใช่ไหม ToDo คืองานที่เราจะสร้าง เรา เรา เราสร้างเมื่อสักครู่ เราสามารถสร้างตัวนี้ก็ได้เนี่ย test เจ็ดแปดเก้าหกห้า อ่ะ แล้วก็กดข้างล่างที่ว่างๆ หรือว่า enter มั้ง เออ enter <laughs> แก้ไขก็คลิกตรงนี้ อ่า ก็ได้ มัน มันเป็นงานที่เราต้องทำไง เราสามารถ คือ task คือเป็นการบันทึกเราเฉยๆ
คล้ายๆโน้ตไว้
งานต้องทำ เออ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็เราบอกว่าเราสามารถลากได้ด้วยนะ สมมติว่าเมลฉบับนี้ ผมหาสักฉบับหนึ่ง สมมติว่าเมลฉบับเนี้ย ไหนวะ อ่ะ เมลฉบับเนี้ย เราต้องการเก็บไปใน task ด้วย งาน งาน ผมหาเมลก่อน อ่า อ่ะ สมมติว่าเมลฉบับเนี้ย ต้องกลับ ต้องการเก็บเป็นงานด้วย เช่น เจ้านายส่งมาในเมลว่า เอ้ย เอิร์ธทำงานนี่หน่อย ส่งมาในเมล พี่ส่งมาในเมลละ อ่ะ เอิร์ธก็แค่คลิกตรงเมล คลิกค้าง
อืม
แล้วก็ลากไป
อ๋อลากเข้า ToDo เลย
ใช่ อ่ะ ลากไปไหน ลากไปอีเวนต์ไหม อีเวนต์ปฏิทิน calendar ลากเป็น task ไหม task เนี่ยมันก็มา
อ๋อ
มาไหมมาไหม
มาครับ
อ่า อ่ะเอาไหมเอา Microsoft ก็ได้อ่ะ ลากมา task ไหมเปิดมา มาไหมเดี๋ยวของพี่ยังไม่มาวะ นี่ไง Microsoft มา เนี่ยสัญสัญลักษณ์ของมันคือมาจากอีเมลมันจะเป็นรูปอย่างเงี้ย
เขาเปิดดูซองจดหมายได้
ใช่ สมมติว่าใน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 ที่เก่ามันก็ยังอยู่นะ
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าไอ้งานนี้มันอยู่ที่ไหนนะ หาเมลไม่เจอ กดตรง view email ไงครับ มันก็ส่ง อ๋อ งานที่พี่ใหญ่สั่งมาให้ทำ แต่มันใกล้ due date แล้วยังไม่เสร็จเลยอะไรเงี้ยเขาว่าไป
อืม
อันนี้คือของ task